สวัสดีครับ ผมชื่อฤทธิ์เรืองฤทธิ์สิริพานิชนะครับ เป็นตัวแทนจากภาคอีสานครับ ครับสำหรับความรู้สึกที่ได้เป็นแปดคนสุดท้ายของเดอะสตาร์หกครับก็ตอนแรกก็รู้สึกงงๆอะครับ คือประมาณว่า เออในในยี่สิบคนที่เหลือคือประมาณว่า แต่ละคนเก่งๆทั้งนั้นเลยแล้วแบบว่า เราก็เรียกว่าไงก็ไม่ได้เก่งกว่าเขาเยอะหรือว่าหรือว่าเก่งน้อยกว่าเขาด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วเราถูกคัดเลือกมาแล้วประกาศชื่อเราไปเนี่ย คือตอนแรกประกาศผู้ชายไปก่อนหน้าเราสี่คน แล้วก็ แล้วก็ประกาศชื่อเราเป็นคนที่ห้าแล้วก็ตกใจว่าเอ๊ะเอ๊ะผู้ชายมีเกินห้าเหรอเอ้ยมีเกินสี่คนเหรอปีนี้แล้วก็เป็นชื่อเราแล้วก็ดีใจแล้วก็ มึนๆงงๆทำอะไรไม่ถูกเลยครับ ตอนนั้นก็เหมือนกับโลกหมุนๆลอยๆแบบเดินไม่ได้เลยครับตอนนั้น ก็ที่มาสมัครเดอะสตาร์หกนะครับ ก็เพราะว่า คือเราก็ติดตามดูรายการเดอะสตาร์หกเอ้ยเดอะสตาร์ทุกๆปีครับ ก็แล้วก็เห็นเขาแบบพี่รุ่นพี่เดอะสตาร์ของเราเนี่ยแบบ ร้องบนเวทีแสดงนู่นทำนู่นทำนี่ แล้วก็เห็นเขาแล้วเราก็อยากทำตามบ้าง อยากอยากเป็นแบบเขาบ้าง อยากมีอัลบั้มอยากร้องเพลงอย่างเขาบ้างครับ ก็เลยลองมาลองมาสมัครดู แต่ว่าคือตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะติดเข้ามาถึงขนาดนี้ครับ แต่ตอนนี้ติดเข้ามาแล้วก็จะพยายามทำเต็มที่ครับ ครับสำหรับไอดอลที่เป็นรุ่นพี่เดอะสตาร์นะครับ ก็คือพี่บี้ครับพี่บี้เดอะสตาร์สามครับ ก็ คือที่พี่ที่พี่บี้เป็นไอดอลของผมเนี่ยก็คือ คือพี่บี้เขาเป็นคนที่สนุกสนาน เป็นคนที่ร่าเริงสดใสร้องเพลงเพราะเต้นเก่ง สำหรับความคาดหวังนะครับ ก็คือ เราเนี่ยติดมาเป็นแปดคนสุดท้ายแล้วก็คือแค่นี้ผมว่ามันก็ มากพอสำหรับผมแล้วครับ ก็คือตอนนี้ก็หวังแค่ว่า คือผมจะทำให้ ผมจะทำให้เต็มที่ที่สุด จะทำให้ดีที่สุด แล้วก็ จะพยายามตั้งใจฝึกซ้อมตั้งใจตั้งใจเรียนที่สุดนะครับ ก็ ขอแค่อย่างเดียวคืออยากให้คนที่ดูเราทั้งในห้องส่งก็ทั้งบ้านเนี่ย ชอบเราชื่นชอบเราชื่นชมเราแค่นี้ผมก็พอใจแล้วครับ สำหรับแฟนๆนะครับ ก็ฝากเชียร์ผมแล้วก็เพื่อนๆอีกทั้งเจ็ดคนด้วยนะครับ คือพวกเราก็จะพยายามทำให้เต็มที่จะพยายามซ้อมจะพยายามตั้งใจเรียน จะพยายาม ฝึกฝนให้หนักนะครับ แล้วก็ทำผลงานออกมาให้ดีๆ แสดงโชว์ให้ดีๆ แสดงคอนเสิร์ตให้ดีๆนะครับ เพื่อแฟนๆทุกๆคนนะครับสำหรับแฟนๆนะครับ ที่อยากติดตามข้อมูลข่าวสารของพวกเราทั้งแปดคน เดอะสตาร์ หก นะครับ ก็สามารถเข้ามาได้ที่ เดอะสตาร์ ดอท จี เมมเบอร์ ดอท com นะครับ ขอบคุณครับ